เอาล่ะทุกคนอ้วขอบใจที่ทุกคนมาร่วมประชุมกันในวังนี้อ้วจะบอกทุกคนว่าอีก2 วันจะมีงานบุญใหญ่นั่นก็คืองานเทกระจาด
งานเทกระจาดคืออะไรเหรอคะหลวงพี่
งานเทกระจาดเป็นงานบุญที่แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของชาวจีนเพราะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผีไม่มีญาติอาตมาเข้าใจถูกไหมโยมเฮง
ใช่เลี้ยวอ่ะชาวจีนอย่างพวกเราถือว่าเป็นวังเลียวในรอบปีที่ผีไม่มีญาติจะได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลอ่ะแล้วก็จะมีการเทกระจาดโดยการไปปล่อยอาหารข้าวของเครื่องใช้ให้แก่ผู้มารับกระจาดซึ่งมักเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนซึ่งเป็นการให้ทางอีกวิธีหนึ่ง
ดีจังเลยไม่อยากรู้ว่างานเทกระจาดที่เราเห็นที่วัดจีนมันมีมาตั้งแต่สมัยอโยธยาแล้ว
ไปเลย ฮะนี่อะไรเนี่ย หน้าตาแต่หน้าแดนโอ้โหแจ่มแจ๋วมากเลย
สวยงามจริงๆอโน
โอ้ย กลัวยังไง
น่ากลัวจังเลยครับ
อะไรหรือเปล่า
อะไรอีกล่ะ
อย่าสัมผัสบ่อยนะ กลัวว้ายไอ้ว้าย แย่แย่แย่ เบียร์แจ็คมาแวว โอ้ย
เจ้า
หนักไหมท่าน
ไม่หนักหรอกมั้ง
หน้าตาดูสลดยังไงก็ไม่รู้
เกือบไป
นี่พวกเจ้าดูที่นี่ก่อนนะข้าจะไปรายงานท่านติงลี่ว่ากิเลนหยกมาถึงแล้วโดยปลอดภัย
ครับ
เกือบไปแล้วเมื่อกี้
เรียบร้อยสักทีนะเหยียนนะเขาว่างานนี้ท่านติงลี่ต้องตบรางวัลพวกเราอย่างงาเป็นแน่แหมขอยนกิเลนหยกให้เป็นบุญตาอีกรอบจะเป็นไรไป ว้าย
เอาแตก จะทำยังไงกันดีกันเนี่ย
ช่
วยกันคิดเลยนะมะควิดนั่นมันคนทำแตกนะ
ข้ารู้แล้วเลิกร้องสักทีได้ไหม เราจะต้องทำลายหลักฐานซะก่อน ไม่น่ายากนะมันต้องมีทางแก้ไขดิฮะเห็นทีเราจะต้องทำของปลอมขึ้นมาแทนกิเลนหยกที่แตกไปทุกคนจะต้องช่วยกันหาได้มีใครรอดพ้นจากการรับผิดชอบเรื่องนี้ไหมพรุ่งนี้รุ่งสางพวกเราไปทำของปลอมกัน เพลานี้รีบปิดโกดังแล้วเพ่นกันเถิด
ไปเลย
จะเอารูปกิเลนที่จะวาดมาด้วยหรือไม่
เอามานี่ไง
ดีมากโอ้โหมาพวกเราเริ่มงานกัน
เฮ้ยโอ้ยหนักโอ้ยใหญ่โอ้ย
ดี
โอ้
ปัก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  นี่ให้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหเหมือนมากเลยอ่ะ เนียนเนียนเนียน
เริ่มเขียวแล้วเริ่ม
จิตรกรมืออาชีพโอ้โห มันก็ใช้ได้อะนะคงไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นของปลอม
เหมือนมากเลยขอรับพวกเราก็เก่งเหมือนกันนะขอรับ
ตื่นเช้าจังมาทำอะไรกันเหรอโยม
เสียงนี้
ฮะ
นี่ตัวอะไรเหรอโยม
คือแบบว่า
แล้วสรุปใครจะตอบเณรปันได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
แหมคือว่า
ความจริงแล้วพวกกระผมแบบ
พวกเราทำกิเลนยกแตกขอรับ
ช็อกเลยคือคน หมดกัน
แล้วโยมยามาดะรู้เรื่องหรือยัง
ยังขอรับไม่มีใครรู้เลยขอรับ
ก็เลยทำกิเลนปลอมคิดว่าเขาจะไม่รู้เหรอว่านี่คือของปลอม
ทำผิดก็ยอมรับเถอะโยมการปิดบังความผิดไว้กับตัวก็เหมือนกับเอาหินทั้งก้อนมาทับไว้บนอกอึดอัดและไม่มีทางสบายใจหรอก
ครับ
แต่พวกโยมอาจจะสบายใจอยู่ก็ได้อาตมาไม่มีทางรู้ใจพวกโยมหรอก
ก็เลือกเอาเองแล้วกันนะโยมว่าจะสารภาพหรือว่าให้เขาจับผิดเราได้เอง
มาทางนี้ทางนี้
คลื่นจริงๆใช่เยอะแยะสิเป็นไงบ้างครับสวยใช่ไหมครับ
สวยงาม
ใช้ได้นะครับ
ยกไป
อร่อยแหลมเลย กินทุเรียนเข้าไปเมื่อกี้ทั้งลูก
อย่าลืมมังคุดตามล่ะ
มาเร็วมาเร็วกิเลงหยกของอ้วกิเลงเป็นสัตว์มงคลสัญลักษณ์ของความดีอ้วจึงอยากเอามาไว้ที่วัดขับไล่สิ่งชั่วร้ายและเพื่อเป็นสิริมงคลกับชาวอโยธยาสลักใต้ถังแล้วว่าติงลี่ตะกุงโชเป็นผู้ถวายไม่ได้เอาหน้า
มาเดี๋ยวก่อนท่านติงลี่ข้ามีเรื่องจะสารภาพ
สารภาพอะไร
เฮ้ย อะไรเนี่ย
กิเลนหยกของข้าเป็นของปลอม
จริงเหรอนะ
ว่าไปแล้วยังไม่มีผู้ใดได้ยินข้าเลย
ระวังอย่างนี้นะ โอ้ย
โอ้โหดีจริงๆเลยเก่งมาก
มาตามที่คิดไว้เลยข้ารู้ทันเจ้าหมดแล้ว
ที่พวกนินจาเอาไปนำมาเป็นของปลอมของจริงอยู่นี่แล้วทุกคน
กิเลนหยกมาแล้วครับ
ไหน
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย ท่านติงลี่รู้แล้วเหรอขอรับว่ากิเลนนั่นมันไม่ใช่ของจริงอะ
ว่ารู้แล้วแล้วก็รู้ด้วยว่าเจ้าทำแตก ใช่ขอรับแล้วพวกเราก็กำลังจะสารภาพว่ากิเลนที่พวกเราเอามามันของปลอมของจริงแตกอยู่ในโกดังของท่านติงลี่นู่น
ไหนๆกิเลนหยกก็ปลอดภัยแล้ววังนี้เป็นงานบุญว่าจะยกโทษให้เจ้าและขอชมเชยที่เจ้ากล้ายอมรับผิดในครั้งนี้ส่งอาเบกกับมาโอก็ส่งกิเลนให้ว่าขอขอบใจนะ
ใช่
<laughs> นี่มันตัวกิเลนประเทศไรล่ะเนี่ยโอ้
ดูสภาพหน้าตาดูดิ <laughs>
<laughs>